เก่าครับเขตสีมาเบิดนี่ทั้งเบิดนี่ครับ หลายๆสิ่งหลายประการโดยเฉพาะปีห้าห้า กำลังสิแล้วโบสถ์พอดี พระอาจารย์หำจะยังเพิ่นถ่ายรูป พระคนโตง ผู้ใดถ่ายกับ แสงรัศมีพิลึกพิโลอีดี แต่ว่าต้องถ่ายช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มไป เมื่อวันพระแห่งหลาย เรื่องแสงต่างๆทั้ง โบสถ์นี่หลายกว่าหมู่ครับ ขั้นขึ้นไปทำวัดโบสถ์อยู่เทิงนั่งภาวนามันก็จะเป็นแสงขึ้นหลอด กระทั่ง ล้านธรรมเฮากับบ่แม่นน้อยปานใดจังสี่เป็นต้น จะว่าอยากจารึกบันทึกไว้เจ้าน้อยมาหลวงตามรณภาพไป มันสิบ่มีผู้ฮู้จัก คันเว้าก็สิเว้าบ่ถูก หลวงตาเลยเอามาไว้ เพื่อให้มันเป็นหลักฐานไว้ อย่างขุดสาจังสิไหลขึ้นมาเลยหลวงตาอธิษฐานจิต หลวงตาบ่คิดว่าสิมีนะ แต่ว่าจิตมันแวบๆขึ้นมาว่า เคยศึกษาในพระไตรปิฎก ว่า ภิกษุ ไปตัดต้นไม้ไปถือแขนลูกเทวดา เทวดาว่าสิฆ่าพระ แต่ อดได้บ่ฆ่า ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระจึงตรัส ถ้าจะสร้างกุฏิที่ต้องก่อและโบกด้วยปูนหรือดินซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของ ที่เฮาเฮียนมาในสังฆาทิเศษคารุกาบัติประเภทสเตกิจฉา บ่แม่นอาบัติเบาเด้ คำว่าให้สงฆ์แสดงที่ให้นี่เฮาเฮ็ด เป็นที่อยู่ของตน หรือมีผู้เป็นเจ้าของแต่ก็ต้องสงฆ์ให้แสดงที่ให้ก่อน เมื่อสงฆ์อนุมัติแล้ว เทพเทวารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ ย้ายออก คันเพิ่นสิงสถิตอยู่บริเวณนั้น อยู่ต้นไม้ต้นนั้นจังซี่นะ หลวงตาก็คิดอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยนึกไปหม่องที่ขุดสา จะปูกอบอ่านมันฟัง มันนึกไป ไปพุ่นปุ๊บ หลวงตาก็เลย นึกในใจ อธิษฐาน ถ้าเทพเทวารักทวยเทพเทวารักทั้งหลายทั้งปวง พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเป็นต้นหรือผู้ใดใครก็ตามสิงสถิตอยู่ในบริเวณที่จะขุดสระน้ำนี้ ข้าพเจ้าในนามประธานสงฆ์อนุญาตให้ท่านทั้งหลายย้าย ขอขอให้ท่านทั้งหลายย้ายออกจากสถานที่จะขุดสระทั้งหมดนั้นให้เข้ามาอยู่ภายในวัดได้ ต้นไม้ต้นใด สถานที่ที่ใดเหมาะแก่ท่านทุกผู้ใดข้าพเจ้าอนุญาตท่านอยู่ได้ตามอัธยาศัยเถิด พออธิษฐานจิตจะเสียว่างเมื่อลงปุบ บ่ท่านได้โดนดิ่ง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 ลงเลย จิต วับขึ้นมายางลายลายขึ้นมาเลย บ่แม่นหน่อยเนี่ย หลวงตาก็บ่คิดว่าสิมีแต่ว่ามันขึ้นมาแบบ น่าอัศจรรย์ว่าซั่นเถาะ ย่างเป็นแถวกันขึ้นมาคนไว้กลางก้นใส่ชุดสุภาพมีเด็กน้อยผู้หนึ่งเพียงเอิกเท่าหัน เข้ามาในเขตวัดแล้วหลวงตาก็สวดขึ้นมา แต่ว่าตอนเช้าถามผู้เฒ่าแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ยังบอกมันฟังว่ามันเป็นทางเก่าหม่องนี่ว่าซั่น ทั้งๆที่มันเศร้าเป็นทางเบิดเลยเด้ บ่มีทางบ่มีเส้นทางแล้ว แต่ว่าผู้เฒ่ามันบอกมันฟังทางเก่าจากบ่อชะแนงไปบ้านหนองแคนไปนี่ไปนี่ไปนี่ซี่มองเขาเจ้ายางขึ้นมาหั่นเลย เงิดบ่ หลวงตาจ้งอุ้ยห่วย รถมีอีหลีตัวนี้ จังสินะ อันนี้ก็เลยเอามาไว้เพื่อ ที่ได้ศึกษาขนาดเฮาเฮ็ดหยังต่างๆก็ตาม เพราะฉะนั้นเบิดวัดเนี่ย ไผที่ตัดต้นไม้ต้นหยังมันก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่นั่นแน่เจ้าน้อยนั่นนี่ต้องบอกกันซะก่อน คือหลวงพ่อใหญ่เพิ่นว่าต้นไม้ วัดละวัดของเฮาเด้อ ต้นไม้ของเขาเด้อ เสียหยังบอกเขาก่อนเด้อ หลวงตาผ้ายางรอวัดห้องกรรมฐาน หลวงตาสมพรมาพระครูวิจิตรเพิ่นยังเว้าอยู่ โอ้ เพิ่นนิ่งอยู่ประมาณสิบห้านาที เพิ่นก็เปยเปยขึ้นมา โอ้วัดบ้านเก่าบอน มีแต่เทพผู้มีศักดิ์ใหญ่เพิ่น เพิ่นก็ป่าโลบอยู่จังซี่อยู่หลวงตาสมพรกันนี่ จังซี่เป็นต้นเพราะฉะนั้นเหตุอย่างอยู่ในวัดนี่ต้องระมัดระวัง คันบ่มาตั้งระลดเหตุโลด เป็นอีหลีนะ เสียอย่างคันบ่บอกซะก่อนนี่ หลวงตาจึงได้ขอ เนิกไปบ่นั่นเนิกไปหานี่เนิกไปบ่นั่นบ่นี่ นี่ที่เอาต้นย่างกับสิบเอ็ดต้นอ้อมลงขั้วเนี่ยประชุมสงฆ์ครับ เมื่อสงฆ์ตกลงขอเรียบร้อยหลวงตาก็นึก ก็เหตุเรียบร้อยจังสินะเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไร สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็อย่าประมาท เพราะว่าในพระไตรปิฎกมีเบิดสุอย่าง ข้าเนาศึกษาเบิ่งเพราะฉะนั้นก็เลยย้ำให้ฟังอีกซะ เอาบัดนี้ งานเขาที่เตรียมยังอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวพากัน คุยกันขึ้นแล้วบอก
บ่ บ่ทันได้คุยครับ แต่ว่าก็ ภายภายในภายงาน ก็เฮ็ดแล้วครับ ทั้งไฟทั้งนี่เพิ่นก็ ดำเนินการแล้ว ทั้งเคลียร์พื้นที่ ความสะอาดเก็บง่าไม้ง่าหยังก็เฮ็ดแล้วครับ ก็เอาเฟี้ยงไป ลงเป็นจุดเป็นจุดไว้แล้วครับ ทั้งห้องแม่ชีแม่ชีก็ ดำเนินการ แล้วครับ
อืม แสดงว่างานที่เราเตรียม มื้ออื่นมื้อไปนี่บ่หลายแม่นบ่เนี่ย
ก็สิบ่มีหยังหลายครับ เพราะว่า ฝ่ายเพิ่นสิถึงแล้ว
อืม
ยังจัดอาสนอาสนะสวดมนต์ข้ามปีก็ยัง นี่ครับ ก็สิบ่มีหยังหลาย
เอาอาสนะไปไว้พุ่นเบิดแล้วแม่นบ่เนี่ย
ครับเอาไปแล้วครับ
อืม มหาพงษ์มีอย่างอีกบ่ละ
ยังแต่เล็กเล็กน้อยน้อยครับ
ฮะ
ยังแต่เล็กน้อยครับ
อิหยังก่อ
ยังเล็กๆน้อยๆครับ
ยังเล็กๆน้อยๆอืม อันเมื่อนี้หลวงตาไปย่างรอเบิงหม่องเกษตร หม่องเนี่ย ก็เลยให้จันโจกับหลวงพ่อพัด ไป หาเกษตรหัวหน้าเพิ่นก็มากับลูกน้องเพิ่น ให้เฮาเฮ็ดได้ตามสบายเลยเพราะว่ามื้อ เพิ่นมาหาหลวงตาหลวงตาว่า น้ำรวดน้ำเอาไว้คือเก่าคิดว่ามันบ่มีหยังหั่นนะ
ครับ
ก็เลยเพิ่นมาหามื้อนี้เพิ่นก็บอกแล้ว นิมนต์ตามอัธยาศัยตามความเหมาะสม สิเอาลวดน้ำมองใดออกทางเข้าทางออกของรถนั่น
ครับ
เพิ่นก็อนุญาตให้เบิดบ่เป็นหยังคันว่าซั่นเพิ่นว่าดีหลายว่าซั่นเพิ่นว่า
ผมว่าสิเก็บออกเบิดครับทาง ทางนี้ก็ออกไปหาประตูครับ
นั่นแหละจออีกจังหม่องหนึ่งแสนอยู่หม่องนึง
ครับก็คิดว่าสิจ่อวาง
มันบางๆอยู่หั่นนะ
ครับ
เออ
ไว้อยู่ครับเมื่อนี้คุยกับพี่แมวอยู่
อืม อันนี้เพิ่นอนุญาตให้แล้ว
เพราะว่าเสามันผุหมดครับ เสามันนี่เป็นน้ำมันจับมันก็ผุออกปกออก
คันผุเฮาก็ออกแต่เฉพาะหม่องหั่นน่ะล่ะ นอกหันไข่มันผุอยู่หั่นล่ะ
แล้วว่า ว่าสิเก็บไว้เลยครับ
ใช่
ว่าสิเก็บออกครับ